ในเทรนด์ตอนนี้อยู่อะ ไม่เป็นไรหรอกได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อะไรของพวกคุณเนี่ย
อ่ะ นิดนี่แฟนคลับสกอยของไอ้ว่านอย่าไปยุ่งกับพวกมันไปเถอะไปหนี
เป็นถึงกับดารารุ่นพี่อ่ะทำไมทำนิสัยแย่กับรุ่นน้องแบบเนี้ย แกแล้วยังจะสันดานแย่อีกนะ อย่างนี้ไงแกถึงได้ตกกระป๋องอ่ะคิดจะเกาะพี่ว่านกลับมาดังใช่ปะ
เอาอีนี่กูตบปากแตกเลยทำไมมาว่านี่อย่างนี้เนี่ยฮะ
นี่เดี๋ยวก่อนผมไม่เคยไปด่าอะไรพวกคุณเลยนะ หลบไปผมจะไปทำงาน ไม่มีอะไรทำหรือไงฮะ ไม่เรียนหนังสือหนังสือกันเหรอ
อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องก็ไอจีที่ด่ามันเป็นชื่อแกอะตอแล้วอ่ะ นี่เป็นดาราได้ไงเนี่ยเล่นไม่เห็นเหมือนเลย
เฮ้ยอะไรของแกวะบ้าป่ะเนี่ยกูบอกว่ากูไม่รู้เรื่อง
ใช่
นี่ถ้าไม่หลบไปจะแจ้งจับทุกคน
แจ้งเลยจับมันเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเนี่ย
ไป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 เฮ้ยไปเลยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยจะจะทำอะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นิด ฉันถามคุณจริงๆนะ คุณไปโพสต์ด่าว่าในไอจีหรือเปล่า
เปล่า นี่ไม่มีใครเชื่อผมจริงๆหรือไง
ก็หลักฐานมันชัดขนาดนั้นนะนิด เขาบอกว่าโพสต์แค่สิบวิแล้วก็รีบลบ
ผมไม่ได้ทำ
แล้วนอกจากคุณเนี่ยยังมีใครที่รู้ account ของคุณอีกไหม
ก็ไม่มีนะ
แต่ยังไงเราต้องเตรียมตัวนะเพราะพวกนักข่าวอ่ะมันมาถล่มเราแน่ๆ
ใช่
พี่นิด เป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
อะไรเนี่ยว่าน
เฮ้ยมึงกล้าดียังไงมาผลักกูเนี่ยฮะ
กล้าดิ กล้ามากเลยด้วย ไม่เหมือนลุงอ่ะเก่งแต่ในอินเทอร์เน็ตอ่ะแน่จริงตัวต่อตัวดิวะ
กูไม่ได้ทำเวลามีค่าพอ ไม่นั่งเสียเวลาพิมพ์บ้าๆบอๆด่าแกหรอก
ตอนแหล ทำอย่างเงี้ยยังมีหน้ามาบอกว่าไม่ได้ทำอีกโคตรขี้ขลาดเลยลูกผู้ชายปะวะเอางี้ ไปเอากระโปรงของเมียตัวประกอบลุงอ่ะไปใส่เลย
มึงหุบปากเลยนะอีกเด็กเวร
เดี๋ยวนี้นะหยุด หยุดพอได้แล้วว่านหยุด
ไปไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ปิงปอง เอาว่านออกไปเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะว่านไปเถอะว่าน
ไอ้แก
พอแล้วว่าน
โอ้ย
ไปเลย
ไอ้นิสัย
ว่านเด็กเปรต
โอ้ยเยอะ
พอว่าน
นิด ฉันจะบอกให้นะว่าฉันนี่เบื่อมากเบื่อเหตุการณ์แบบนี้มาก พี่โอฬาร
ครับ
ดูแลกันด้วย คุยกันให้ดี ว่าจะพูดอะไรเดี๋ยวนักข่าวมาสัมภาษณ์ อย่าให้เรื่องนี้ มันฉาวโฉ่มากไปกว่านี้นะ
ครับพี่
เรามีเรื่องต้องคุยกัน ไป
พี่นิด โอ๊ยพี่พี่